สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายตุ๋ยอยู่ในสวนองุ่นจ้าอยู่ในสวนยายตุ๋ยจ้า มาเบิงพามาเบิงองุ่นมันดำแล้วพี่น้อง แต่ว่ายายตุ๋ยสิบ่ตัดดอกเพราะว่า ตัดไปก็สิบ่กินคือเก่า เพราะว่ามัน มันเหลือหลายอยู่ในตู้เย็นยายตุ๋ยอันที่เป็นเฮ็ดเป็นน้ำไว้จ้ายายตุ๋ยก็เลยสิปล่อยไว้ให้นกกินอยู่นี่ล่ะ อยู่เทิงต้นไม้ดำปื้อปื้อ แต่ว่าหน่วยดำๆนี่ก็หวานอยู่เด้พี่น้อง ว่ามันสมมันก็พอกินได้อยู่ กับคันมันดำอีหลีเนี่ยมันก็หวานอยู่นี่เห็นบ่หน่วยใหญ่ๆหน่วยดำๆนี่ หลายคักโพดพี่น้องพุ่นน่ะ ดำเต็มอยู่นี่ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งกัน ยายตุ๋ยมายืนกินอยู่สิล่ะยืนกินอยู่ในสวน อืม อุ้ยหวานอยู่พี่น้องจ้า หวานหวานอยู่ หวานสมผสมดอก ดูดกินในมั้งไอ้ดูดกินน้ำ นี่เดี๋ยวมองมองอยู่บ้างดูล่ะ อืมหวานอยู่พี่น้อง อยู่ทั้งต้นไม้ อยู่ทั้งต้นไม้ก็ห้อยโอนต้นนี่เต้นอยู่ อืมจะเก็บไป เดี๋ยวสิเอาไป พวกนี้ล่ะ เฮ็ดออกง่ายๆได้พี่น้องนี่มันจะมีขอของมันอยู่เนาะ นี่หน่วยมัน ก็พอกินได้อยู่ก็บ่สมคักดอกคันมันสุกแล้วก็ได้ โอ้ บ่ได้เอามีดออกมานำ แต่ว่าเก็บง่ายอยู่ดอก เนี่ย หน่วยดำดำเมี่ยมเลย ยายตุ๋ยสิหาเอาแต่พวงที่มันหน่วยใหญ่ อันนี้ก็ดำดีแล้วพวกนี้ก็ดำ อืม พี่น้อง <laughs> ยายตุ๋ยมายืน มาดูยืนโดดกินน้ำบักงุน กินข้าวสวน พุ่นน่ะ ย่อยมันอยู่มันยางอยู่พี่น้อง บักองุ่นอยู่ในสวนยายตุ๋ย ซั่งบ่แม่นบักองุ่น นั่นเนาะพี่น้อง บักองุ่น ไร่ไร่เมล็ดคือที่เพิ่นเฮ็ดขายเนาะ อืม ในนี่ส้ม หนาวเด้อพี่น้องนี่ยายตุ๋ยย่างออกมาเบิ่ง ใส่เสื้อกันหนาว ใส่เสื้อไหมพรมพู้นเด้ ย่างออกมา สวนนี่ลมวีวีอยู่ ย่างออกมาเบิ่งบักองุ่น อันนี้ อันนี้เป็นพวง ย้อยมันอยู่มันยาง อืม หากินเม หากินเมดำๆมัน มาย่างออกมาเบิ่ง สวนมาเบิ่ง ต้นองุ่น ดูดกินน้ำมัน คือเห็นตั้งแต่สมัยกินหมาก หมากอีหยังอะหมากตั้งบี้ติจ้ะ ดูดกินน้ำมันเถอะ บักองุ่นยายตุ๋ยบ่ได้ บักองุ่นยายตุ๋ยนี่บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง อาศัยน้ำฝนธรรมชาติ เบิ่งพวงนี้พี่น้อง ได้แล้วจ้า อันนี้น้ำองุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้า น้ำองุ่นที่ยายตุ๋ยคั้นออกมานะจ้าได้ยายตุ๋ยบ่ได้ไปปั่นเด้อจ้า คันปั่นน่ะมันสิในมันสิแตกเนาะ ในแตกแล้วมันสิเฮ็ดคันคอ อันนี้ก็เลยปั่น อันก็เลยอั่นเอาอันไอ้แนว mashed potato นะจ้า มามาขยำขยำมา มานวดนวดเอา ให้น้ำมันออกยายตุ๋ยก็กรองเอานี่มากินเป็นวิตามินซีสุดยอดเลยจ้านี่ รสชาติก็โอเคจ้า เปรี้ยว กำลังดีนี่แหละ อืม ดีท็อกตอนเช้าเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ยายตุ๋ยก็กินบ่เบิดดอกจ้านี่ เพราะว่ามันมันเช้าอยู่ แต่สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง เอฟ ซี ทุกคนที่มาให้กำลังแรงใจยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อเพื่อที่สิเป็นกำลังแรงใจให้ยายตุ๋ยได้เฮ็ดคลิปต่อไปจ้าก็ขอให้เอ่อทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคนจ้า เจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า